ร้อย ดักหน้าแม่เยาเอ้ยแม่เอียงเอ้
นั่งชั่วโมง
นี่
ดันเสริม
เอีย
ย
ชัยชัยชัยเอีย
ก็อย่ามีเทา
ชัยชัย
ขอให้แข็งแรงดีเดินกับปรีกับเรา
สอนกูมีแต่สองอาจารย์เนี่ย
สุขภาพร่างกายอยู่สบายอย่ามีทุกข์
หลายแสงแต่สอน
ชัยชัยชัย
ประดับบ้านประดับเมืองก็ให้เครื่องประดับนี่สุขเกษมเปรมมีวัตถุประดับ
การดา แม่เอียง
แม่เขียนอยู่เนี่ยนะ
ประดับมุกตลาดทะลุประดับหมดเหมือนจะมีมณีโชติ
ไปเนี่ย
ประดับเมือง มะพร้าวขันขามขูดอย่าได้พูดนะขามคนวันนี้หาเพลงมาแก้บนก็ขอให้ได้ ดังคำขอ
เหลือใครยังไม่ว่า
มาบนยายบนตาสมปรารถนา แล้วบนต่อให้มีเงินทองมากองเป็นตับนั่งนับอยู่บน เตียง
ก็เสียงว่า ให้ว่านางสาวการดาคุณแม่ชาวและครอบครัว
จ้ะ
มีเงินเป็นตับ
แม่ยาวแม่ยาวมึงดูตรงไหนแม่เช้า
โอ้ย
แม่ยาวแม่เอียง
มาก็จะเปลี่ยนชื่อให้ซะแล้ว
ไม่ใช่แบบมันเชิงเวียนหนาแต่เมื่อคืนมันยังไม่ได้ถอนไงล่ะ
ข้างมันค่ะ
เอ้ยดอก ลืมไป เอ้ยดอกนายานา เอาไว้บนเตียง
อาเจียจะจิใจ
คือการคือวันนี้
ใจใจ
โนโสการดาแล้วก็คุณแม่
ยาวแม่เอียง
เยา
ยาวคุณแม่เอียง
หาเพลงถวายยาก็ได้ฟังชื่อดอกเนอฟังเสียง ขอให้มีเงินเก็บเอาวางไว้บนตัง
โอ้อาเจียจะจิใจ
วางเงินอยู่บนตังเนาะ
เจีย
ครับเดี๋ยวตังปิว
ใจใจ
คือวันนี้เจ้าภาพมีความตั้งใจเอาเพลงถวายแก้บนเหมือนไทนาขางโนนยังมีป่าสะแกบัง ป่าสะแกบังมาเล่ามาบอกเนื้อไม่ใช่แก่เบียง
อร่อยไหม
และแก่เป็นมันซื้อแว่นเอาแว่นแต่สวมแว่น ยังเอาวงคุณแม่ชาวแม่เอียง คุณแม่เยาแม่เอียง นั่นมีเจตจำนงดวงวิญญาณอย่าเอาไว้
ว่าดีๆนายว่าดีๆเดี๋ยวก็ ตกรางวัล แต่ถ้าว่าไม่ดีเดี๋ยวแกลากไปตกอยู่ก่อน
นับถือ นับถือย่าเป็นคนโตก็เปรียบเหมือนโพ เอ่ยร่มใหญ่ลูกหลานก็ได้อาศัยอยู่นั่งนอนอารมณ์เย็น
ไม่ว่าถ้าละจะคิดนะละเนอแนวไหน ก็ให้สมใจ ดักนาคุณการดาเอ้ยแม่เยาแม่เอียงเอ้
ฟังเบิ้งแม่เหยา
จ๋า
ฟังเบิ้งแม่เหยา
ปราดเอ้ยธนา
เอ้าถ้าเรียกถูกก็ไม่หัวเราะแล้ววะ
ตามหลัง ให้มีคุณนาง นำหน้าไม่ว่าจะตกอยู่ที่ไหนให้มีบ่าวไพรตามขนม
เอียทะไทย
อย่าให้ยศตำลาตามลาตามลอยมีบริวารเป็นพันเป็นร้อยมาตามหอมตามล้อม หอมตามล้อมคิดอะไรก็ให้เพลินแต่ไม่มองตาม
ไหน
เอ้ยตามละ อย่าว่าฉันบอกอย่าว่าฉันสอนมารับเอาพรนะก็ฉันเสร็จให้เป็นเศรษฐีอยู่ในเขตได้นั่งวิมานอยู่ชั้นสูง ไม่ว่าครอบครัวคุณกานดาแม่เยาแม่เอียง
ขึ้นไปนั่งได้ไหมนะฉัน
จะตกอยู่ที่ไหน ให้มีบ่าวไพร ทนุบำรุง ให้มีเงินแสนเงินล้านขึ้นบ้านบำ
เอ้ยก็ให้อยู่ดีดอกเนอมีสุขตลอดกระทั่งหลานทั้งลูกดอกนาแม่เยาเอ่ยแม่เอียงด้วยเอ่ยเอ้ยก็ให้มีสหา มีเงินน้อยค่านักให้ครอบครัวรอดกันถึกนั้น จะคิดสิ่งไหนสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมปรารถนาให้มีวันมีคืนให้มีหมื่นและมีแสน อย่าขาดมูลขาดเข้าไม่ขาดเขาขาดทองตลอดทางเงินทองอย่าตะคัดขาดเลนคัดขาดเลนละเงินหมื่นเงินแสน ก็อย่าขาดเขินแต่นับหนึ่งมีสองตลอดเงินทอง ให้มีตากระทั่งเข่าทั้งปลาก็ให้มีทรัพย์มีสิน ให้คุณการดาคุณแม่เยา ไหนแม่เอียงคนไหน คุณแม่เอียงด้วยนะจ๊ะ ให้ได้มีกอบมีกู้ให้ได้มีอยู่ และมีกินตลอดยิ่งชายคนเฒ่าแก่ก็ขอให้มี เจอ เดี๋ยว ที่ไม่ได้จักกี้ มาทีหลัง
มาอยากมาหลัง
มีลืมมามีลง เช่นแต่ปลาเคยลง ดอกนากุลกันดาคุณแม่ยัง คุณแม่พะเยาเอ๋ย แมวแนมบาลาดูการบนก็ลูกกันวันนี้อยู่สนุกงานตำราให้เจ้างานจงมีลาภ เป็นเจ้าหมื่นเจ้าพันเจ้าพันเจ้าคนมีเสียงเพลงก็คำคนเอาไว้ใช้ให้เจ้าภาพไว้ใช้ให้เจ้าภาพมาเจ้าเพิ่มเจ้าพูนมันยังเขาทำบุญ เจ้าแพ้วไม่ถูกยับถูกย่อยเหมือนแหวนลอยถูกยกทั้งทรัพย์สินมรดกขอให้
เอาไปไหนล่ะนาย
อย่าง
นาย
ขอให้ท่านสมปรารถนา ทันที
ผู้หญิงหรือผู้ชายน่ะ
และที่หลังเพลงโคราชก็จัดมาเล่นให้เป็นพิธี
มาช่วยแม่ยายแม่ยายย่าง จ้ะ
เรื่องว่า
เอามาไก่เด้อ หาไม่ได้พอ
โอ้นี่ฉันได้ตั้งสองใบนะนี่หนึ่งใบนี่สองใบ เอ้ยดอกนายานา ดอกว่าทุกทีเลย คือว่าคุณแม่เยาแม่เอียง หาเพลงถวายย่าก็สมปรารถนาไปตามเคยไม่มีหาวิธีซ่อนย่าเอ่ยวิธีเล่น
ใจ
แต่ลุงนำหลานเล่นยังเดินโลหลานล่าให้ยารักษาตลอดลูกหลานเล่นเอาเพลงมาเล่นเมื่อไม่ใช่หลานเดินนะ เอ้ยหลานเลยแต่ลงน้ำเนนัวมันมีหัว อย่างแน่นอนคุณแม่เยาแม่เอียงก็เคยขอบอกย่าไว้อย่างแน่แนว วันนี้เจ้าภาพมีความตั้งใจเอาเพลงมาให้ นั่งฟังแล้ววิญญาณย่านั้นอยู่ไหนก็ให้สดับมารับฟัง เลย
คุณการ